สวัสดีครับ อยู่กับผม 001 Z Easy วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีเก็บคะแนน เพื่อนำคะแนนไปแลก 100 Robux ฟรีนะครับ ในมือถือนะครับสำหรับคนที่ไม่มีคอมมีแค่มือถือนะครับ ผมจะมาบอกวิธีการว่าจะทำยังไงเนาะก็อันดับแรกให้เช็คอินเทอร์เน็ตของเราก่อนนะครับ ว่าตัวไหนเป็นอินเทอร์เน็ตที่ราคาถูก ซึ่งเราจะทำเก็บคะแนนหลายวันเนาะเพราะฉะนั้นถ้าใครใช้เน็ตมือถือแล้วมันแพงก็ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ คือถ้าใช้เน็ตมือถือทุกวันทุกวันมันก็จะเปลืองเนาะซึ่งส่วนตัวของผมใช้เน็ตบ้านนะครับ จะเป็น Wi-Fi ของเน็ตบ้านนะ ชื่ออันนี้นะครับ MyDoc 5G โอเค ขอให้แบบทุกคนใช้เน็ตราคาประหยัดนะครับ เพราะว่าจะต้องเข้าไปเก็บคะแนนทุกวัน โอเค เมื่อเข้าใจแล้วก็ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกันนะครับ โดยการไปที่ Play Store จากนั้นเราจะพิมพ์ค้นหาแอปว่า Microsoft Edge นะครับ Microsoft ซึ่งหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ คล้ายๆตัว E สีฟ้านะ ผมดาวน์โหลดไปแล้วแต่มีการอัปเดตให้ผมจะกดอัปเดตด้วยนะ พอทุกคนดาวน์โหลดเสร็จหรืออัปเดตเสร็จนะครับ ก็กดเปิดเลย จากนั้นนะครับพิมพ์ในช่องค้นหาว่า Microsoft Reverse ขึ้นแล้วนะครับ อันนี้นะ Microsoft Reverse กดเข้าไปเลย จากนั้นก็จะเจออันบนบรรทัดบนสุดที่เขียนว่า microsoft.com/en-us/reverse กดเข้าไปอันนี้เลยนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ ให้เรากด sign in เลย การลงเข้าชื่อใช้ซึ่งจะมีบัญชี ถ้าใครมีบัญชีอยู่แล้วก็คือเข้าชื่อใช้ด้วยบัญชี Microsoft ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีบัญชี ให้เรากดเพิ่มบัญชีผู้ใช้นะครับ จากนั้นให้เราเลือกเขาจะบอกว่าเราไม่มีบัญชีใช่หรือเปล่า ให้เรากดสร้างเลย กดสร้างอันนึง จากนั้นให้เลือกขอรับ email address ใหม่นะครับ ด้วยการที่จะมี at จะมี @outlook.co.th แล้วก็มี outlook.com ตรงนี้สามารถเลือกได้ทั้ง 3 อย่างเลยนะครับ ส่วนตัวของผมขอเลือกเป็น hotmail.com นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วตรงนี้ก็ตั้งชื่อนะครับ จะเอาชื่ออะไร ยกตัวอย่างนะครับ get 20 d วัตจากนั้นกดถัดไปเลยนะครับ ให้เราสร้างรหัสผ่านอย่างน้อย 8 ตัวผสมกับตัวอักษรนะครับ โดยที่ผสมทั้งตัวใหญ่และตัวเล็กและตัวเลขนะครับ จากนั้นเสร็จแล้วขอให้ทุกคนจำ password ให้ได้ด้วยนะครับ ไม่งั้นจะเข้าไม่ได้นะ จากนั้นเสร็จแล้วให้เรากดถัดไปได้เลย หน้าต่อมาเขาจะตรวจสอบว่าเราเป็นบอทหรือเปล่านะครับ ให้เรากดถัดไปนะครับ แล้วเขาจะให้เรา หันตัวสัตว์ไปในทิศทางเดียวกับที่นิ้วชี้อยู่นะครับ โดยกดลูกศรตรงนี้นะ พอหันไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็กดส่งได้เลย ซึ่งเขาจะตรวจสอบเรา เท่าไหร่นะ 5 ครั้งนะครับ กดตรวจสอบเสร็จเขาจะบอกว่าการพิสูจน์ยืนยันสำเร็จนะครับ หลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเห็นชื่อของเราเป็นรูปไอคอนเป็นคน ถ้าเรากดเข้าไปที่รูปคน เราจะเห็นว่าเป็นอีเมลที่เราสมัครไปนะครับ ด้วยเราก็กดแตะเพื่อรับ ตรงเหรียญตรงนี้เรากดแตะเพื่อรับนะครับ ลองกดแตะดูนะ แล้วเราก็กดเข้าร่วมทันทีนะครับ ถ้าเข้าร่วมทันทีเขาจะพาเราไปหน้านี้นะครับ แล้วเราจะต้องมีกิจกรรมเพิ่มเติม ก็คือเราจะได้คะแนนจากการกดกิจกรรมเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งกิจกรรมมี0/30นะครับ ให้เรากดเลยทุกอันเลยนะครับ กดเสร็จแล้วเราก็ back กลับมาได้เลยนะครับอาจจะเห็นได้ว่าจากตัวเลขบวกคะแนนจะเป็นเครื่องหมายถูก นั่นหมายความว่าเรากดรับคะแนนแล้ว กดไปทุกอันเลยนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่ากิจกรรมเราเป็น 30/30 แล้วนะครับ ถ้าเรากดรูปหน้าคน แล้วเราจะเห็นว่าคะแนนณตอนนี้เรามี 42 คะแนนนะครับ เรากดไปที่คะแนน แล้วจากตรงลูกศรตรงคะแนนตรงนี้เรากด เขาบอกว่าเราค้นหาด้วย Microsoft Edge ไป 3 ครั้ง แล้วค้นหาด้วย PC ไป 9 ครั้ง ซึ่งเรากดเขาจะบอกว่าให้เราใช้ PC Search ในการค้นหานะครับ จากนั้นเราก็ปิดทั้งหมดไปก่อน แล้วก็เข้า Microsoft Edge อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นก็กด 3 จุดตรงนี้นะครับ ให้เลือกดูไซต์สำหรับเดสก์ท็อปนะครับ ตรงนี้เราลงชื่อเข้าใช้ไปแล้วนะ ใช่ไหม ตรงนี้แนะนำว่าให้หมุนจอ เพื่อจะดูได้ง่ายขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็ใส่อีเมลที่เราสมัครไปนะครับ จากนั้นให้เราใส่อีเมลที่เราสมัครมานะครับ โดยที่ตัวอย่างของผมก็คือ get 20 reward rds@hotmail.com จากนั้นเราจะเห็นว่าชื่อของเราอยู่ตรงนี้นะครับ โดยตรงนี้เป็นชื่ออีเมลของเรา ซึ่งรายละเอียดของเรามากดที่รายละเอียดเกี่ยวกับคะแนนนะครับ เขาจะให้เราใช้ PC Search นะ ถ้าเราอยู่หน้านี้ แล้วเมนูจะเป็นลักษณะแบบนี้ เราจะไม่สามารถเพิ่มคะแนนจากการค้นหาด้วยคอมได้นะครับ ถ้าอยู่หน้านี้เราจะต้องเปลี่ยนเป็นไซต์ ถ้าอยู่ในหน้า Bing นี้ เราจะต้องเปลี่ยนไซต์เป็นเวอร์ชั่นดูไซต์สำหรับเดสก์ท็อปนะครับ จากนั้นเราลองกดพิมพ์ค้นหาซิ เราจะเห็นว่าคะแนนหมุนขึ้นแสดงว่าเราค้นหาด้วย ไซต์เดสก์ท็อปได้นะครับ ถ้าเรามากด 3 จุดตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่า อันนี้จะเป็นให้เราสลับไปที่ไซต์สำหรับมือถือนะครับ แต่ณตอนนี้เราคืออยู่ในไซต์สำหรับเดสก์ท็อปก็คืออยู่ใน ประมาณว่าเปลี่ยน โทรศัพท์ให้เป็นคอมพิวเตอร์นะครับ เราลองมากดที่ ตรงรูปคนซ้ายบนอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าคะแนนของเราเพิ่มขึ้นเราลองกดเข้าไปดูเราจะไปเช็คว่าเราค้นหาด้วย คอมครบ 30 ครั้งหรือยังนะครับ โดยการกดเข้าไปที่คะแนน จากนั้นเรากดลูกศรตรงใกล้ๆตัวเลข 63 ตรงนี้นะครับ บรรทัดนี้คะแนนของวันนี้นะครับ คะแนนของวันนี้ 63 แล้วก็มีลูกศร เรากดเข้าไป เราก็จะเห็นได้ว่าเราค้นหาด้วย Microsoft Bing Microsoft Edge 3 ครั้ง ค้นหาด้วยคอมพิวเตอร์ 30 ครั้งสำเร็จแล้วนะครับ จากนั้นวันต่อไปเราก็มาใช้วิธีนี้ในการเปิด มือถือในการค้นหา โดยที่เราไม่ต้องไปเปิดคอมนะครับ หรือไม่มีคอมเนาะ ก็สามารถใช้มือถือค้นหาไม่ใช่ค้นหาเพิ่มคะแนน Microsoft Reward เพื่อไปแลก Robux ฟรีได้นะครับสำหรับคลิปนี้ <laughs> ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ